ไม่ได้ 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 ไม่ทำไมเราหันตัว ถ้าลำบาก วัดกรรมการกินเงินไหม ไม่ใช่ โอ้ย
อย่าเล่นอาวุธสิครับอย่าเล่นอาวุธดิ พระใจเย็นอ้าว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 ใจเย็นๆสิ เดี๋ยวผมนิมนต์เข้าไปข้างในก่อนเนาะรถมันเยอะเนาะตรงนี้เนาะ ใจเย็นๆดิพระใจเย็นดิ ใจเย็นดิใจเย็นดิ ใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆพระวินัย ไม่เอาไม่เอาใจเย็นๆ ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นหนังติ๊ก ไม่เอาไม่เอาใจเย็นๆใจเย็นหลวงตาไม่เล่น ไม่เอาไม่เอาครับ
ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมมีวินัยเจอพระวินัยแล้วก็จะถามหาพระธรรมวินัยต่อด้วยงงไหมล่ะ
งงดู
ถ้าเกิดว่างงเดี๋ยวดูภาพวินัยเจอวินัยเลยค่ะ
ไม่ได้ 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 เลยแบบนี้ไม่ใช่มาหลัง ถ้าลำบาก มันต้องอยู่วัด เราจะลงนี้ได้ไง วัดกรรมการกินเงินไหมไม่ใช่ โอ้ย ไม่ได้ เอาไปเลย
อย่าเล่นอาวุธสิครับอย่าเล่นอาวุธดิ พระใจเย็นอ้าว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 ใจเย็นๆสิ เดี๋ยวผมนิมนต์เข้าไปข้างในก่อนเนาะรถมันเยอะเนาะตรงนี้เนาะ ใจเย็นๆดิพระใจเย็นดิ ใจเย็นดิใจเย็นดิ ใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆพระวินัย ไม่เอาไม่เอาใจเย็นๆไม่เอาไม่เอาไม่เล่นหนังติ๊ก ไม่เอาไม่เอาใจเย็นๆใจเย็นหลวงตาไม่เล่น ไม่เอาไม่เอาครับ
โอ้ยพระแท้ พระแท้ แท้เปล่า
สาบานหน่อยได้ไหม
โอ้
ว่าใช่พระเหรอ
พระจริงคุณผู้ชมแล้วพระรูปนี้ชื่อว่าพระวินัยส่วนพี่เสื้อน้ำเงินเมื่อกี้อันนั้นก็พี่วินัยเหมือนกันค่ะ
เฮ้ยบังเอิญมากเลยนะ
บังเอิญมากจริงๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ริมถนนนะคะคุณผู้ชมยืนเถียงกันอยู่ที่ริมถนน3079บ้านโคกไม้แดงในตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์ของจังหวัดปราจีนบุรีพระรูปนี้เนี่ยก็ชื่อพระวินัยส่วนคุณพี่เป็นอดีตอบต.ศรีมหาโพธิ์นี่ก็พี่วินัยคือพี่วินัยเนี่ยเขาไปเห็นพระวินัยสวมเพียงอังสะรองเท้าก็ไม่ใส่แล้วก็เดินเข็นรถสองล้อมัดกลดปิดไว้มีกระติบข้าวเหนียวด้วยอันนี้เหมือนอะไรอะแผงโซลาร์เซลล์เหรออะไรของท่านเนี่ยมันดูเหมือน มันไม่เหมือนพระธุดงค์อะมันเหมือนเก็บของเก่า
ฮะนี่ คือถ้าเป็นพระธุดงค์เหรอเนี่ย
ใช่ท่านกำลังจะไปธุดงค์
มันเหมือนกับพวกเก็บของเก่าขายแต่ใส่สบงมากกว่าไม่เหมือนธุดงค์นะ
เห็นปะล่ะก็เลยรู้สึกไม่สบายใจก็เลยจอดถามหน่อยค่ะคุณผู้ชม
อืม
ถามกันไปถามกันมาโต้เถียงท่านจะเอาหนังสติ๊กยิงแล้วบอกขอยิงปากสักทีนึงเถอะแต่ตรวจสอบแล้วพระจริงนะคะ
เอ้ยจริงเหรอ
พระจริงมีต้นสังกัดอยู่ในอำเภอสามเงาของจังหวัดตากค่ะ
อืม
ทีนี้คนที่เข้าไปตรวจสอบที่ชื่อพี่วินัยเนี่ย
ครับ
พี่วินัยเขาบอกว่าเห็นพระออกมาเดินอย่างเงี้ยเอาจริงเขาเป็นชาวพุทธนะเขารู้สึกไม่สบายใจอ่ะอย่างนี้มันอันตรายต่อตัวเองแล้วก็คนอื่นนะคนเขายิ่งด่าๆกันอยู่ช่วงเนี้ยเอาพูดกันไปตามความจริงใช่ไหมล่ะ
ฮะ 108,000เรื่องอ่ะ
ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมค่ะก็เลยเข้ามาขอพูดคุยแต่กลายเป็นว่าหลวงตาท่านก็แรงเหลือเกินต่อมาก็เลยประสานตำรวจสายตรวจเจ้าคณะตำบลมาพูดคุยค่ะแล้วก็นิมนต์หลวงตาไปที่วัดใกล้ๆก่อนไปที่วัดหาดนางแก้วแล้วก็ตรวจสอบดูในรถเข็นคันนี้อัฐบริขารมีหนังสติ๊กมีมีดยาวอีก45เซนท่านก็พกด้วย
พระพกมีด
ถูกต้อง
เพื่อ
งงปะ
งง
งงด้วยค่ะแค่เห็นกระติบข้าวเหนียวพี่กิงก็เข้าใจว่าเอ๊ะหรือว่าท่านเป็นเหมือนเป็นบาตรปะเวลารับบาตรจำเป็นต้องเป็นรูปทรงบาตรไหมเอาอะไรรับก็ได้ไหม
ฮะ บาท ไม่ได้
เหรอ
ก็บิณฑบาตอะบิณฑบาต
บาทคือบาท 2,500 กว่าปีก็เป็นแบบนี้มาตลอด
ไม่รู้มีหรือเปล่าอะสิ
เออ
หลวงตาก็เลยถามหน่อยถามหลวงตาวินัยหน่อยพระวินัยท่านเป็นอะไรทำไมท่านถึงมาเดินแบบนี้ท่านจะไปไหนท่านก็เลยให้เหตุผลว่าเบื่อวัด
เอ้า
อะไรนะคะท่านเบื่อวัดก็เลยออกธุดงค์จากจังหวัดตากค่ะมาตั้งแต่ลอยกระทงปีที่แล้วเฮ้ย ลอยกระทงปีที่แล้วนี่มันผ่านสงกรานต์มาแล้วนะแล้วเดี๋ยวเตรียมที่จะเข้าพรรษาแล้วช่วยใช่ไหมคะเข้ายัง
อืม ยัง
ไม่เข้าเนอะแต่ใกล้แล้วนะปลายทางเนี่ยบอกว่าจะไปจำพรรษาที่ตำบลซับตะเมาอำเภอเขาสอยดาวของจังหวัดจันทบุรี
ฮะ
โอ้โห
โอ้โห
จากตาก จะไปจันทบุรีไกลอยู่เหมือนกันนะ
คนละภาคเลยนะน่ะ
คนละส่วนเลยค่ะเบื้องต้นเจ้าคณะตำบลก็เลยโทรศัพท์พูดคุยกับพระอุปชาบอกว่าเดี๋ยวจะส่งไปจำที่จันทบุรีแหละเอาอยากไปก็จะให้ไปแต่ว่าจะขอยึดรถเข็นเอาไว้แล้วก็กล่าวตักเตือนไปด้วยนะคะ
อืม
ฮะ
โอ้โหท่านเบื่อวัดได้ด้วยเหรอคะ
เบื่อไม่ได้
เบื่อวัดนี้จะไปอยู่วัดนู้นเหมือนพี่ต้นน่ะ
อะไรฮะ
เบื่อบ้านนี้จะไปอยู่บ้านนั้นมันมีอารมณ์
เบื่อบ้านที่เมืองไปอยู่บ้านสวน
อ๋อ
ไป
เออปลีกวิเวกหน่อย
เลี้ยง สบายๆอย่างนี้เข้าใจ
อืม
ค่ะ
แต่พระเบื่อวัดไม่ได้พระกับวัดต้องอยู่คู่กัน
ครับ
ก็เบื่อวัดที่เนี่ยอยากไปอีกวัดหนึ่ง
ทำแบบนั้นตามใจไม่ได้ถ้าเบื่ออย่างนี้สลัดผ้าเหลืองออกไป
แล้ว
อืม
แล้วไปใส่กางเกงไปหารับประทานเองอย่างนี้จะเข้าใจมากยิ่งกว่า
ท่านจะอยู่ที่ไหนก็ได้ ค่ะ
ครับ